สวัสดีค่ะแจนนะคะแจนเชื่อว่าที่บ้านของแม่ๆหลายๆคนเนี่ยคงจะมีแผ่นรองคลานพวกนี้อยู่ใช่ไหมคะที่เรานะคะมักจะใช้นะคะตอนลูกช่วง 5-6 เดือนนะคะที่เขาเริ่มพลิกคว่ำนะคะแล้วก็เริ่มที่จะคลานค่ะแต่พอลูกโตหน่อยแล้วนะคะเหมือนลลินสัก2ขวบเนี่ยแจนก็เชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยนะคะก็คงจะเก็บอันนี้นะคะเข้าตู้นะคะเก็บลงกรุไปแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าวันนี้นะคะแจนนะคะมี3วิธีนะคะที่เรานะคะจะดัดแปลงค่ะเอาแผ่นรองคลานเนี่ยนะคะมาเล่นกับลูกของเราได้ตอนที่โตค่ะจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะที่เรานะคะจะสามารถเอาแผ่นรองคลานมาดัดแปลงได้นะคะก็คือเราสามารถดัดแปลงแผ่นรองคลานค่ะมาเป็น jumbo flash card ได้ค่ะแม่แม่แผ่นรองคลานพวกนี้เนี่ยนะคะเราสามารถแยกชิ้นออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็แผ่นรองคลานแบบนี้นะคะมันมักจะมีหมวดหมู่ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะคะ A B C กไก่ถึงฮอนกฮูกหรือว่าผักผลไม้ค่ะถ้าเรามีนะคะอย่างของแจนเนี่ยมีชุดตัวเลขใช่ไหมคะแจนก็จะเอามาเล่นนะคะเป็น jumbo flash card ค่ะมา flash card ให้ลลินดูนะคะอย่างนี้เลยนะคะ zero นะคะนี่ one two three แบบนี้นะคะนอกจากที่จะเป็น flash card ขนาดใหญ่มากๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะยังสีสันสดใสนะคะโดดเด่นสะดุดตาลูกมากๆเลยค่ะลูกก็จะให้ความสนใจนะคะ ส่วนแบบที่2นะคะที่แจนมักจะมาเล่นกับลูกนะคะกิจกรรมอันนี้นะคะจะเป็นการช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของลูกด้วยค่ะเพราะว่าแจนนะคะจะเอาแผ่นรองคลานพวกนี้ค่ะมาวางเรียงกันนะคะแล้วก็ให้ลูกค่ะเดินหรือว่ากระโดดไปไปมาๆนะคะระหว่างตัวเลขต่างๆค่ะอันนี้นะคะก็นอกจากที่เขานะคะจะได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ของตัวเลขต่างๆแล้วนะคะก็ยังได้ให้เขานะคะฝึกค่ะในการที่จะกระโดดนะคะที่จะย่อขาแล้วก็กระโดดจ้ำไปในแต่ละแผ่นด้วยค่ะแล้วก็ยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของลูกด้วยนะคะ
เริ่มนะ zero one two three four five no five ตรงไหน five six ใช่ค่ะ six seven seven สี red yes eight nine เย้ เก่งมากเลย high five เย้ ใช่ข้ามกลับไปก่อนได้ เอาใหม่เหรอ zero one two three four five six seven eight nine เย้ เก่งมากค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะกิจกรรมอันนี้นะคะแจนนะคะแอบจำมาค่ะจากโรงเรียนเสริมพัฒนาการอันนึงค่ะที่แจนให้ลลินไปเรียนนะคะก็คือเขาเอาแผ่นรองคลานพวกนี้นะคะที่สามารถแยกชิ้นส่วนประกอบแบบนี้ค่ะคล้ายๆจิ๊กซอว์เนี่ยนะคะเอามาให้ลูกเล่นค่ะเพื่อฝึกนะคะในการจดจำคำศัพท์ต่างๆค่ะแล้วก็ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะก็คือลูกของเราเนี่ยนะคะจะต้องไปหาค่ะชิ้นส่วนนะคะแล้วก็เอามาประกอบกันค่ะนอกจากที่เขาจะจดจำด้วยนะคะว่าอันนี้คือเลข3นะคะเขาก็ต้องใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเขานะคะในการประกอบกันเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
เก่งมากเลยทำได้ครบเลย
และนี่นะคะก็คือ 3 กิจกรรมง่ายๆนะคะ ที่คุณแม่นะคะ สามารถเอาแผ่นรองคลานที่ตอนนี้คุณแม่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาดัดแปลงเป็นกิจกรรมใหม่ให้กับลูกค่ะ เป็นยังไงคะสร้างสรรค์มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะแม่ๆก็ลองเอาไปเล่นกับลูกดูนะคะ ว่าลูกจะชอบหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ลลินเล่นเป็นประจำเลยนะคะ และจันก็ว่าดีมากๆเลยล่ะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะจันก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะจันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Messy Kids at Home ให้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้านะคะจะกลับมาเจอกับกิจกรรมอะไรดีๆใหม่ไว้ค่อยติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย